กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยวันนี้ก็เหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้องฝนบ่ตกอบๆน้ำจิ้มขี้เพี้ยดีสดพ่อแม่พี่น้องจุ่มว่าขม แต่ขมว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ จิ้นใหญ่ๆนี่จะเป็นเสือร้องไห้ออสออสออสซี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เสือร้องไห้ออสเตรเลียเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้เดี๋ยวต้อมจะมารีวิวมาเปรียบเทียบกับเสือร้องไห้บ้านเฮาที่ต้อมกินคลิปล่าสุดที่มันเหนียวๆเนี่ยพ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นสันพ่อแม่พี่น้อง จิ้นสัน โอ้ยนุ่มๆนะพ่อแม่พี่น้อง ย่าง หล่อนกับกระทะแบบฉ่ำๆเนอะ ถ้าแห้งจะออกเหนียวเนาะพ่อแม่พี่น้องลุยกันเลยดีกว่านะครับ ต้องขอ เป็นจิ้นสันก่อนเนอะ นุ่มๆจิ้นฉ่ำๆ จิ้นสีฟูอองตองพ่อแม่พี่น้อง อืม นุ่ม จิ้นนุ่มพ่อแม่พี่น้องให้ย่างฉ่ำๆจี้นะ แล้วก็น้ำจิ้มขมหวานขนาด อืม ฉ่ำๆพ่อแม่พี่น้อง จิ้นนุ่มขนาด ลองเสือร้องไห้ เสือร้องไห้ออสเตรเลีย อืม พริกขี้หูดบ้านเฮาเผ็ดบ่ผิดหวังพ่อแม่พี่น้อง หม้อก๋วยเตี๋ยวที่ต้องบอกพ่อแม่พี่น้อง ใส่ใหญ่ขนาด เพิ่งยะแจกไปแต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา แถวบ้านต้อมบ่ค่อยมีขายขาย ก็เลยยะเลยพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยได้กินกันเป็นหลายสิบบ้าน อืม หวานขนาด อืม ตึงเข้ากันแต่เข้ากันว่าพ่อแม่พี่น้องน้ำจิ้ม ขี้เพี้ยขมๆเลยครับจิ้นเนี่ย อืม โอ้สดน้ำขมคือขนาด โอ้ ป้อแม่ปี้น้อง เตี้ยงๆ ตอนๆ เออ ใส่ขี้เพี้ย ป้อแม่ปี้น้อง อืม เหนียวแต๊ ป้อแม่ปี้น้อง ใส่ขี้เพี้ยนี่นะ นุ่มครับ ป้อแม่ปี้น้อง บนหัวต้อมเป็นก็มะม่วงประมาณพี่น้อง มีหางมิ่นน้อยๆอยู่หางหนึ่งประมาณตัวเอียผมไม่พี่น้องหางมิ่น อืม ลำขนาดประมาณพี่น้อง <coughs> น้ำจิ้มขี้เพี้ยดีสด อืม ลมมาน้อยๆ โอ้ ปอได้เย็น เหงื่อไหลเข้าตาตลอด ป้อแม่ปี้น้อง เอาละ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ลำเนาะ เหลือจิ้นนึ่ง ป้อแม่ปี้น้อง เอาไว้กิ๋นก่อน กิ๋น กิ๋นตอนมะแลง ถามว่านุ่มก่อ นุ่ม ป้อแม่ปี้น้อง นุ่ม นุ่มแต่ แต่ แต่มันก็มีความเหนียวไอ้ตรงเอ็นเอ็นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง นุ่มแต่เหนียวตอนใต้เนาะ เคี้ยวไปเคี้ยวมา โอ้ย แต่น้ำจิ้มเนี่ย วันนี้ต้องหื้อพระเอกเลย น้ำจิ้มขี้เพี้ยดีสด ป้อแม่ปี้น้อง ลำแต๊ลำว่า เอาละ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> อันนี้ต้อมขอเปรียบเทียบเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เปรียบเทียบแบบ ในฉบับแบบส่วนตั๋วของต้อมเองเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จิ้นนอกกับจิ้นไทย งัวไทยเฮาเนี่ย ระหว่างเสือร้องไห้ของนอกกับของไทยเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง มีความต่างกัน มีความต่างกันแต่ที่ว่า เอ่อ ของบ้านเฮาจะเหนียวกว่าขนาดนักเนาะ ป้อแม่พี่น้อง จะเหนียวแล้วก็แข็ง แต่รส <laughs> ป้อแม่พี่น้อง อากาศร้อน กล้องตัดดับไปรอบแล้วเนาะ ป้อแม่พี่น้อง เอ่อ มาต่อกันเรื่องรสชาติ ป้อแม่พี่น้อง ในความคิดเห็นของต้อมเนี่ย จิ้นในระดับเดียวกันเนี่ย ป้อแม่พี่น้อง จิ้นในระดับเดียวกันเนี่ย ป้อแม่พี่น้อง ระหว่างของนอกกับของบ้านเฮาเนี่ย มันถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนไก่พันธุ์ ไก่พันธุ์กับไก่บ้านเนาะ ป้อแม่พี่น้อง เรื่องรสชาติบ้านเฮาจะล้ำกว่า แต่บ้านเฮาจะเหนียวเนาะ ป้อแม่พี่น้อง บ้านเฮาเนี่ยถ้าเป็นเสือร้องไห้เนี่ยจะหวานมัน ป้อแม่พี่น้อง หวานมันเหมาะขนาด แต่จะเหนียวแข็งเนาะ ป้อแม่พี่น้อง จิ้มกับน้ำจิ้มขมนี่ล้ำขนาด นี่อู้ในเรื่องของเกรดเดียวกันเนาะ ป้อแม่พี่น้อง แต่ถ้าเป็นจิ้นที่มันเกรดดีๆแปงๆ ที่จิ้นแทรกมัน มันแทรกจิ้นเนี่ย อันนั้นของเปิ้นนะ ตึงหวานตึงมันตึงนุ่มปากอยู่แล้วเนาะ ถ้าของแปง แต่ถ้าอยู่ในราคาระดับเดียวกันนี่ก็จะ จะรสชาติของไทยล้ำกว่า แต่ของเปิ้นก็จะได้นุ่ม ได้นุ่ม ได้หอม ได้เนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ล้ำ ป้อแม่พี่น้อง ตึงว่าแจ่วขี้เพี้ยล้ำแต่ล้ำว่าเนาะ ชอบขนาดเนาะ ป้อแม่พี่น้อง เวลากินจิ้นนี่นะ ต้องมีน้ำจิ้มขี้เพี้ยกับดีขม ป้อแม่พี่น้อง ต้องมาขนาดเนาะ ก็ ก็ ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนอะ ป้อแม่พี่น้อง ฮ้อน บรรยากาศฮ้อนอบอ้าวขนาด กล้องดับไปรอบแล้ว กล้องฮ้อนจัด หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ ป้อแม่พี่น้อง หม้อใหญ่ไส้ใหญ่เลยอะ ตีต้อมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวแจกตะวานะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ คือคนเฒ่าคนแก่เปิ้นได้ลองจิ้มพอเนาะ ก็แซมเปิลครั้งแรก รสชาติ เอ่อ ดีบ่ดีจะได้ก็คอมเมนต์จิ้มเน้อเนาะ เพราะว่าเป็นการเนี่ยครั้งแรกก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็ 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 อ่า ล้ำบ่ล้ำจะได้ก็จะพัฒ- จะพัฒนาปรับปรุงฝีมือไปเรื่อยๆเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคครับผมเนาะ ป้อแม่พี่น้องก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อน ดูแลรักษาสุขภาพกันตัวเน้อ ป้อแม่พี่น้อง อากาศร้อนจะอีกะกินน้ำกันนักๆเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ จะได้ลดอุณหภูมิในร่างกายได้เนาะ ป้อแม่พี่น้อง ร้อนอบอ้าวขนาดเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ดูแลรักษาสุขภาพกันตัวให้ต้องสาหักทุกคนเน้อ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ปะกันคลิปหน้านะครับ กราบสวัสดีครับผม